แน่ใจเหรอ
ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว ก็ถือโอกาสทำความสะอาดซะเลย ฆ่าให้หมด
ท่านมูซอถังบุกมาแล้ว
พวกเด็กและผู้หญิงหลบไป ไป
ถอยก่อนเถอะท่านมูซอ
ไม่ ข้าจะไม่ถอยไปไหนทั้งนั้น ที่นี่เป็นถิ่นของข้าถ้าข้ารักษาเอาไว้ไม่ได้ข้าจะฝังศพของข้าไว้ที่นี่เพื่อเฝ้าลูกเฝ้าหลาน แกพาพวกเราดีไปก่อนไป
ไม่ข้าจะสู้เคียงข้างกับท่าน ข้าจะไม่หนีไปไหนทั้งนั้น
ดี
ตรงนี้แหละ ฉันคงส่งผู้กองได้แค่นี้นะ
ขอบคุณมากนะ จอบิ ผมถามจริงๆนะ
ว่าไง
นายคมเนี่ยเป็นลูกมูซอจริงๆเหรอ
เปล่าหรอก มูซอเก็บคมมาเลี้ยง ตอนนั้นคมประมาณอายุตั้งสิบกว่าได้ เขาถูกยิงทิ้งอยู่กลางป่า
ถูกยิงเหรอ
พ่อแม่ของคมถูกยิง น้องสองคนเขาก็ถูกยิงตายด้วย หรือว่าฆ่ากันอะไรประมาณนี้แหละ
ผมต้องไปแล้ว
โชคดีนะผู้กอง
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ออกมาได้แล้วเหรอ
มาเข้ามาสิโว้ย
เคลียร์